นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเม ชาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจา อาปมาดะเกหิเมเมตังเมตังดิปาดะเกหิเม จาตุปะเดหิเมเมตังเมตังบาหุปะเดหิเม มามังอปาดะโกหิงสีมามังหิงสีดิปาดะโก มามังจตุปาโดหิงสีมามังหิงสีปะหุปาโด สาเบสตาสเบปานาสเบภูตาจะเกวลา สาเพภัทรานิปัสสันโตมากินจิปาปะมาคมา อาบามาโนบุตโธ อาบามาโนธัมโม อาบามาโนสังโฆ ปมาณวันตานิสิริงสปานิ อาหิวิชิกาสตปาทิอุณนานาภีสารภูมุสิกา กาตาเมราคากาตาเมปาริตัง ปาติกามันตุภูตานิ โสหังนะโมภะคะวะโต นะโมสันตันนังสัมมาสัมพุทธานัง